ข้อดีของคนที่แบบ ศูนย์ เลยอะ คือ หนึ่ง คือเขาไม่ได้มีข้อมูลอะไรในหัว เพราะฉะนั้นน่ะ
อืม
ถ้าเขาอะถูกจัดเรียงข้อมูลแบบถูกต้องไปอะ ถ้าเราจัดให้มันเป็นระเบียบตั้งแต่แรกอะ มันก็จะง่าย แต่ เอ่อ อาจจะใช้ระยะเวลาหน่อย แต่หมายว่ามีข้อดีมากกว่าคนที่เรียนมาหลาย ๆ สำนักแล้ว ไม่ได้บอกว่าคนที่เรียนเยอะอะมันส่งผลเสียนะ แต่ว่าเราจะต้องจัด แล้วก็กลับมาเคลียร์ข้างในตัวเอง แบบบางทีเราไปรับสารมาเยอะมาก ๆ แล้วมันเกิดความสับสน พอมันเกิดความสับสนเนี่ย มันเป็นบ่อเกิดของความไม่มั่นใจ พอเกิดความไม่มั่นใจอะ แล้วตลาดการเทรดอะ มันคือการเข้ามาทำเงินแบบเร็ว คือ stage ที่ สอง อะ มันคือการสู้กับความโลภ เพราะว่าเงินในตลาดมันมีเยอะมาก ๆ บางทีเราปิดออร์เดอร์นี้แล้วอะ เราอาจจะเห็นจังหวะใหม่ อย่างที่มายบอก ตลาดเนี้ยมันมีโอ มันจะทำให้เราเห็นโอกาส แต่เราไม่รู้หรอกว่าโอกาสนั้นน่ะ มันเป็นความเสี่ยงไหม คือเราจะ เราจะประเมินได้ยังไงว่าโอกาสนั้นน่ะ มัน มันเป็นความเสี่ยงมากกว่าที่เราจะได้ผลตอบแทนมา อันเนี้ยคือต้องตัดสินใจให้ได้ เออ